แล้วมาดูรีวิว 3 อันดับสุลต่านน่านฟ้าเมืองไทยในเซิร์ฟเวอร์ Sand Leo 3 อันดับแนวหน้าโตบักที่ใครหลายๆคนอยากเห็น 3 อันดับที่ต้องบอกเลยว่าภายในเซิร์ฟนี้มีตาเอกเป็นแนวหน้าครับและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผมนะ Maru Shop นะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Maru Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 2,900 บาทเหลือเพียงแค่ 2,150 บาทเท่านั้นนะครับผมนะทัก inbox ไปในเพจได้เลยนะครับร้าน Maru Shop เป็นร้านที่จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดเรียบร้อยแล้วถูกต้องตามกฎหมายไม่มี refund แน่นอนครับถ้าเกิดมี refund ขึ้นมานี่บอกเลยว่าฟ้องเอาเงินกินขนมได้เลยครับผมจังหวะนี้ฮะสำหรับใครที่อยากเติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมกดที่ลิงก์ได้เลย และเรามาดู3อันดับในเซิร์ฟเวอร์ Sand Leo ครับสุลต่านทั้ง3ท่านนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มจากคนที่3กันก่อนเลยนะครับผมซีเรียสนะครับผมจากกิลมูนครับพลังทั้งหมด 1,505,428 ครับตรงนี้เล่นเป็นอาชีพ Witch นะครับผมเดี๋ยวมาดูของแกกันนะครับผมว่าซีเรียสแกจะเดือดขนาดไหนนะครับตรงนี้นะครับผมนะของต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมนะเน้นๆนะฮะอันแรกนะครับผมก็เป็นหอก Calamity Spear นะครับผม6ดาวบวก31 Awake 6นะครับมีหอกโคนอสนะครับผม6ดาวบวก30 Awake 2นะครับผมตรงนี้นะฮะต่อมานะครับผมเป็นหอก Milky Way Spear นะครับผม6ดาวบวก33 Awake 3นะครับผมบวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดเกราะเซเรเทียนะครับเป็น Fat Shoe นะครับผมนะตัวนี้ก็6ดาวบวก23 Awake 2ครับ Fat Shoe ครับผม6ดาวบวก25 Awake 4นะครับแล้วมาตัวนี้ครับถุงมือฟาร์มนะครับผมอันนี้เดี๋ยวข้ามไปรัด9ครับผมมาตรงนี้เลยนะครับผมนะ6ดาวบวก25 Awake 9นะครับจัดเต็มๆกันไปนะครับผมแหวนตรงนี้ครับผม6ดาวบวก23 Awake 10นะฮะบวก21 Awake 10นะตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็มีต่างหูนะครับบวก21 Awake 10นะครับผม6ดาวหมดแล้วนะฮะแล้วก็สร้อยนะครับผมนะเป็นสร้อย6ดาวบวก26 Awake 10นะครับผมนะจัดเต็มกันไปนะสำหรับทางฝั่งคุณซีเรียสนะครับผมนะต้องบอกเลยว่าเดือดเหมือนกันนะครับผมแล้วมาดูครับผมในส่วนของตัว Imagine นะครับมอนสเตนไรออนนะครับผม6ดาวบวก300ครับ Awake 6นะฮะพลัง 67,000นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวซีดาโก้นะครับซีดาโก้นะฮะ6ดาวบวก100 Awake 5นะครับผมนะเต็มๆกันไปต่อมานะครับผมเป็นยามินะครับผมก็6ดาวนะฮะแล้วก็ Awake 3กันนะครับผมในส่วนของตัวยามินะครับผมก็ยังไม่ได้บวกนะสำหรับของแกนะครับโอเคนะครับผมมาต่อมานะครับผมไปดูอันดับ2กันเลยนะครับผมฮาเซลนะครับผมจากกิวเกินปุยมุ้ยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมก็เป็นอันดับ2นะครับผมของกิวนะครับพลังทั้งหมด 1,881,642 นะครับผมฮาเซลเกินไปมุ้ยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูของแกกันดีกว่าว่าแกใส่เป็นอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเกินปุยมุ้ยนะครับผมฮาเซลคนนี้นะฮะ มาชิ้นแรกกันเลยนะครับผมตรงนี้เป็นดาบ Calamity Blade นะครับผมนะ6ดาวบวก25 Awake 10นะครับผม 65,000 นะพลัง ตรงนี้ครับผม Guardian Blade ครับ6ดาวบวก21 Awake 10มีดาบ Milky Way ครับ6ดาวบวก50 Awake 8โอ้โห พลังต่อสู้ 253,000 นะครับแล้วก็ชุดเกราะเซเรเทียนะครับผมมาตัวนี้ก็6ดาวบวก23 Awake 8ครับมีแฟตชูนะครับผมแฟตชูก็เป็น6ดาวบวก25 Awake 8นะครับแล้วมาดูต่อมาตอนที่ถุงมือฟาร์มนะตรงแล้วก็เป็นในส่วนของ6ดาวบวก21 Awake 10นะครับผมนะก็จัดเต็มนะตัวนี้แล้วก็หมวกทองครับ6ดาวบวก23 Awake 7นะครับผมนะหมวกทอง แล้วตรงนี้แหวนนะครับผมแหวนใหม่6ดาวบวก25 Awake 7ครับผมแหวน Volcanic นะครับผมโอ้โหดัดเต็มเลยฮะตรงนี้ Awake 7เรียบร้อยต่างหู6ดาวบวก25 Awake 7นะครับผมนะตรงนี้นะครับก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะใส่เป็นแหวนสูตรเลยนะธาตุน้ำธาตุไฟนะครับผมแล้วก็ธาตุพืชนะครับตรงนี้ก็6ดาวบวก25 Awake 8ครับผมสร้อยคอปตรงมาครับผมก็เพิ่ม damage 3ธาตุเลยนะสำหรับ ต่างหูแกหรือว่า accessory นะครับก็ค่อนข้างที่จัดเต็มพอสมควรโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงครับซีดาโก้ครับมาตัวนี้ครับ6ดาวบวก300 Awake 10นะครับผมพลัง 80,000 แล้วนะครับผมดันตันตันกันไปนะสำหรับซีดาโก้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงอื่นนะตรงนี้ก็เป็นมอนสเตนไรออนนะครับผมสิงโตไฟฮะ6ดาวบวก300 Awake 10ครับผมอัพเต็มแล้วนะครับแล้วก็มาดูตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นยามินะฮะยามิตรงนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะจัดหนักพอสมควรเลยนะครับยามิครับ6ดาวบวก142ครับ Awake 4ครับ ก็สำหรับคุณฮาเซลครับผมก็เต็มๆกันไปนะครับผมสำหรับ stat แกค่อนข้างที่จะสุดจัดพอสมควรเลยนะครับและเรามาดูตัวไฮไลท์ครับผมพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ โอ้โหนี่ครับผมมากับแกมากับชื่อโรนนะครับผมพลังรวมทั้งหมด 2,212,996 ครับ ก็เล่นเป็นสาย rogue นะครับผมหรือว่าสายธนูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูของแกกันนะครับผมว่าของแกจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับโรนนะครับผมพี่เอกของเรานะครับมาตรงนี้นะครับผมนะไปดูของกันเลยนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์นะมีไก่อ้วนทั้งหมดด้วยโอเคครับมานะนกอ้วนนะอันแรกนะครับผม Milky Way Bow นะครับผม Milky Way Bow ก็พลังโอ้โห6ดาวบวก60นะครับผมนะ Awake 6นะนี่ขนาดยังไม่ Awake 7นะครับพลังต่อสู้ที่ 346,140 ครับโอ้โหเดือดมากครับธนูนี้ยิงทีไส้แตกนะครับผมธนูฆ่าคนนะครับผมจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของตัว Guardian Bow นะครับผม6ดาวบวก30 Awake 10นะครับผมพลังรวมอยู่ที่ 73,162 ครับเมื่อกี้ 300,000 นะพอบวก60นี่พลังต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับผมสำหรับพลังที่แกอัดมานะครับ สุดจริงอะโอเคนะครับผมในส่วนของตัว Guardian Bow ก็ประมาณนี้แหละครับผมนะบวก30นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมเป็นตรงนี้ครับผม DY Bow ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ฮะธนูพืชครับ6ดาวบวก50 Awake 10พลังรวมอยู่ที่ 1,874 โอ้โหบอกเลยว่า แหมเน้นๆครับผมนะพลังโจมตี damage skill พื้นฐานครับ 30% นะไส้แตกนะชุดเกราะเซเรเทียครับ6ดาวบวก25 Awake 9ครับพลังรวมอยู่ที่ 58,571 ครับสำหรับตัวของชุดเกราะเซเรเทียครับตรงนี้ก็ดัน gem ครบหมดแล้วนะครับแล้วมาดูครับรองเท้า Dragon Slayer Boot นะครับผม6ดาวบวก23 Awake 7ครับมาตรงนี้นะครับผมก็เพิ่มการหลบหลีกนะครับผมบอกเลยว่าแบบยาวๆเลยฮะต่อมาครับถุงมือครับ Dynasty ครับ6ดาวบวก25 Awake 9ครับท่านผู้ชมครับเน้นๆนะครับเน้นๆเลยฮะโอเคมารัด9ครับรัด9 6ดาวบวก23 Awake 10ครับผมพลังอยู่ที่ 45,987 นะครับผมนะในส่วนของตัวรัด9นะครับแล้วมาดูตัวนี้ครับผมแหวนแกยังไม่ได้ ดันต้องสาบนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวแกจะน่าจะใส่แหวนใหม่นะครับแหวนดันใหม่นะฮะตรงนี้ก็ Absolute Zero นะครับผมนะ แหมเน้นๆครับแล้วด้านนี้นะครับผมก็เป็นต่างหูครับเนทรัมครับผมตรงนี้ก็6ดาวบวก20นะครับผม Awake 8แล้วนะครับผมนะกำลังจะดันเป็นคำสาปแล้วนะครับแล้วมาดูนะสร้อยคอโปโตมาครับวันนี้6ดาวบวก30 Awake 9ครับผมพลังรวมอยู่ที่ 81,499 ครับผมจัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับผมในส่วนของตัวอุปกรณ์ครับแล้วก็ส่วนของตัว accessory ครับผมหรือว่าเครื่องประดับนั่นเองฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Emergent แกมั่งครับยามิครับตัวแรกเลยครับผมตัวไฮไลท์เลยฮะ6ดาวบวก300 Awake 10ครับผมพลังต่อสู้อยู่ที่ 79,798 นะครับผมในส่วนของตัวพี่เอกแกฮะแล้วมาตรงนี้ซีดาโก้ครับ6ดาวบวก300 Awake 10ครับผมนะเต็มๆไป 79,798 อัดเต็มเหมือนกันนะตอนนี้เป็น stat เน้นๆแล้วนะครับผมนะเกือบ 80,000 นะครับถ้าของ5ดาวเนี่ยจะขึ้น 80,000 นะอีก3ชิ้นแล้วมาตรงนี้ครับผมบันนี่บอทครับ6ดาวโอ้โหหายากมากอันเนี้ย6ดาวบวก215 Awake 7ครับผมพลังอยู่ที่ 67,161 นะครับผมในส่วนของมันนี่บอทนะครับผมโอ้โห บ้าไปแล้วครับผมนี่ฮะฮาร์ดร็อกเกอร์ครับผมโนหนึ่งของประเทศไทยครับแหมต้องบอกเลยว่ายูทูบเบอร์โนหนึ่งคนนี้นี่มาเกมนี้ก็สุดเหมือนกันนะครับแล้วดูว่าไก่อ้วนนะครับผมนกอ้วนดำแกอยู่บนหัวโอ้โหเอกลักษณ์แกจริงๆครับแหมคุมธีมคุม costume นี่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ช่องแกเลยนะครับและนี่แหละครับผมคือ 3 อันดับ top 3 ครับสุลต่านในเซิร์ฟเวอร์ Sand Leo นะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับแบบเดือดๆแบบนี้นะครับผมและกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ